วันนี้ช่วงบ่ายนะคะ จะมีเป็นเวิร์กช็อปแบบกลุ่มนะคะ เดี๋ยวควรจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูด้วยนะคะ
ช่วงเช้าก็จะเป็นการเรียนส่วนตัว private หนึ่งต่อหนึ่งกันค่ะ
ตุ๊กว่าตุ๊กดีขึ้นอย่างดีขึ้นค่ะ คือมองเห็นภาพ ตุ๊กเลยตุ๊กเลยไอ้นี่ไงตุ๊กเลยบอกเอ๊ะเดี๋ยวซื้อคอร์สออนไลน์ครูออนด้วยดีกว่าเพราะว่าเผื่อจะได้ฝึกวาดอยากคือบางทีเราจำไม่ได้อะค่ะแต่ถ้าแต่ถ้าเราเปิด
เออเออใช่ใช่ออนไลน์จะอยู่ได้ตลอด
จริงๆอ่ะ
น่ารักนะถ้าจริงๆถ้าจากวาดไม่ได้เลยแล้ววาดได้ขนาดนี้คือน่ารักมาก
สำหรับการเรียน private หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ นักเรียนก็จะเลือกเทคนิคที่ต้องการเรียนได้เลยนะคะ รวมทั้งวันและเวลาที่นักเรียนสะดวกเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นวันธรรมดาหรือวันหยุดนะคะ เช็ควันและเวลากับครูออนอีกทีว่าตารางว่างไหมก็สามารถลงเรียนได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นบรรยากาศของคลาสเรียน Sketch Note for Teen ค่ะ ครั้งแรกกับการสอน Sketch Note สำหรับเด็กโตนะคะวัยทีนนะ อันนี้น้องๆก็นั่งเรียนกันอย่างตั้งใจมากเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะที่มาส่งก็สามารถนั่งรอด้านล่างได้เลยค่ะ หลังจบเวิร์กช็อปแต่ละเวิร์กช็อปนะคะครูออนก็จะลงรูปบรรยากาศโดยรวมและก็ผลงานนะคะ ไว้ในอัลบั้มผลงานนักเรียนในแต่ละเวิร์กช็อปในเพจนะคะ เพจ On Art Book นะคะ ทุกช่องทางเนี่ยชื่อเดียวกันหมดเลยนะคะ at on art book ค่ะ อันนี้ก็เป็นผลงานในบางส่วนนะคะของน้องๆ เพราะว่า Sketch Note เนี่ยก็จะมีวงเล็บนะคะ X Doodle เข้าไปด้วย ก็คือมีการสอนสองอย่างเลยนะคะ แล้วก็วาดผลงานกันเยอะแยะมากมาย น้องๆ ได้ทั้งคิดได้ทั้งทำนะคะ แล้วก็มีออกไปวาดโชว์เพื่อนๆด้วยนะคะ ใช้ศักยภาพกันเต็มที่มากเลยค่ะ ตามประกาศสำหรับรอบถัดไปได้เลยนะคะ